สวัสดีค่ะนักเรียน ครูกลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ อวัยวะแรกคือ ปาก
Mouth.
ปากทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร ส่งตรงไปที่หลอดอาหารค่ะ
Esophagus.
หลอดอาหารทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร ส่งตรงไปที่กระเพาะอาหาร
Stomach.
กระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารประเภทโปรตีน และกักเก็บอยู่ในกระเพาะอาหาร ประมาณ 4-6 ชั่วโมง และส่งตรงไปที่ลำไส้เล็ก
Small intestine.
ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภท หลังจากนั้นจะเป็นการย่อยอาหารครั้งสุดท้าย และจะดูดซึมสารอาหาร ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หลังจากนั้นจะส่งกากอาหารไปที่ลำไส้ใหญ่
Large intestine.
ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับมาใช้ใหม่ แล้วส่งกากอาหารไปที่ทวารหนัก
Rectum.
เพื่อรอระบบขับถ่าย นักเรียนจะเห็นว่าการทำงานของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายมีความสัมพันธ์กัน ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอย่างไร ขอให้นักเรียนคอมเมนต์มาที่ท้ายคลิปนี้ได้นะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดูแลวิธีการทำงานของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายนะคะ
1
ครูจะสาธิตขั้นตอนการทำงานของระบบย่อยอาหารให้นักเรียนดูนะคะ
1
นักเรียนคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย